สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 26 พฤศจิกายน 2024 จากการที่มีข่าวออกมาว่ากองทัพไทยได้เสริมกำลังพลทางทหาร เข้าไปใกล้ๆพื้นที่ บริเวณริมชายแดนไทยเมียนมา ซึ่งเป็นจุดที่มีฐานของกองทัพสหรัฐว้า ตั้งอยู่ที่นั่น ตามการรายงานได้ระบุว่าดูเหมือนว่าสถานการณ์จะมีความตึงเครียด เนื่องจากว่า กองทัพไทยได้มีการส่งทหารเข้าไป ใกล้ๆพื้นที่ดังกล่าว คาดว่าเป็นการกดดันให้กองทัพสหรัฐว้า ถอยร่นออกจากพื้นที่ดังกล่าว เพราะว่า ฐานของกองทัพสหรัฐว้านั้น มันรุกล้ำเข้ามาในเขตดินแดนของไทย ตรงจุดที่ปักหมุดสีแดงๆนั้นครับเป็นจุดที่ฐานของ ทหารกองทัพสหรัฐว้าตั้งอยู่ แหล่งข่าวสารวินเพรสได้รายงานว่า ฝ่ายกองทัพสหรัฐว้านั้นได้บอกว่า พวกเขาก็อยู่ที่นั่น ก็ไม่ได้มีความตกใจอะไรพวกเขาก็อยู่ปกติของพวกเขาแต่ทางฝั่งไทยมีความตึงเครียด ตามการรายงานได้ระบุว่ากองทัพสหรัฐว้าได้ประกาศว่าพวกเขาจะไม่ถอยออกจากฐานดังกล่าว และถ้ากองทัพไทยปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่กองทัพสหรัฐว้า พวกเขาก็พร้อมที่จะ โต้ตอบกลับ ตามการรายงานได้ระบุว่าฐานของกองทัพสหรัฐว้าฐานนี้ การที่พวกเขาสามารถมาตั้งฐานตรงนี้ได้นั้น เมื่อประมาณ10 กว่าปีที่ผ่านมา มีกระแสว่า พม่าจะรบกับไทย และกองทัพสหรัฐว้า ได้ยกกำลังพลมาที่นั่น ด้วยการปกป้องคุ้มกันจากกองทัพเมียนมา หรือที่เรียกกันว่ากองทัพพม่า กองทัพพม่าก็ ให้การคุ้มกันกองทัพสหรัฐว้าในระหว่างที่พวกเขายกกำลังพลมาที่นั่นและตั้งฐาน แต่เป็นการตั้งฐานรุกล้ำเข้ามาในดินแดนของไทย มีรายงานว่า ไทยเองก็มีความพยายามที่จะผลักดันให้กองทัพสหรัฐว้าถอยร่นออกจากพื้นที่ดังกล่าว แต่ กองทัพสหรัฐว้ายังคงปักหลักไม่ถอยร่นออกจากพื้นที่ตรงนี้ ดังนั้น สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลานี้ดูเหมือนว่ากองทัพไทยมีความจริงจังที่จะดำเนินการผลักดันให้กองทัพสหรัฐว้า ถอนกำลังพลออกจากพื้นที่ดังกล่าว สำหรับแอดมินคิดว่ากองทัพสหรัฐว้าก็ควรที่จะถอนกำลังพลออกจากพื้นที่ดังกล่าวครับ เพราะว่าฐานของคุณรุกล้ำเข้ามายังดินแดนของไทย ที่มีรายงานออกมาว่ากองทัพสหรัฐว้าพร้อมที่จะโต้ตอบถ้ากองทัพไทยปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่กองทัพสหรัฐว้านั้น อันนี้แอดมินคิดว่า เมื่อเทียบขุมกำลังระหว่างกองทัพไทยกับกองทัพสหรัฐว้าถ้าเอาจริงๆครับ กองทัพสหรัฐว้าถอยไปดีกว่าครับ แม้ว่ากองทัพสหรัฐว้าจะมีโรงงานผลิตอาวุธเป็นของตนเอง มีปืนต้านอากาศยาน แต่มันก็เทียบไม่ได้กับขุมกำลังของกองทัพไทยครับ ถ้ากองทัพสหรัฐว้ายังคงดึงดันที่จะตั้งฐานอยู่ภายในพื้นที่ของไทยต่อไป แอดมินก็คิดว่าฝ่ายกองทัพไทยก็คงจะมีการปฏิบัติการในด้านที่เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าท่าทีของกองทัพไทยนั้นจะดำเนินการอย่างไรต่อไป แต่ดูเหมือนว่าในช่วงเวลานี้มันก็มีความตึงเครียดครับ ฐานแห่งนี้ตั้งรุกล้ำเข้ามาในดินแดนของไทยอย่างชัดเจนครับ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปก็คงต้องจับตาดูต่อไปครับ ฝ่ายกองทัพไทยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในสถานการณ์และเหตุการณ์ดังกล่าว สวัสดีครับ